เปิดกล่องสักกล่องหนึ่งนะครับ วันนี้ เพราะว่าผมไปเติมมาซื้อ เปิดแค่กล่องเดียวแหละ งบมีแค่กล่องเดียว เล่นแค่กล่องเดียวพอละ ผมซื้อแค่กล่องเดียวพอ โอเคครับได้แล้ว เปิดอะไรดีวะ ผม เดี๋ยวนะ นี่มีอะไรบ้างวะ โอเค ก็ไม่ขออะไรบ้าง เอาอะไรก็ได้อะรู้สึกว่าอะไรนี้จะลายสวยหมด ขอปืนอะไรก็ได้มา ขออะไรก็ได้ จัดมาเหอะ ครับ โอเค เหมือนมีแดงผ่านไปแล้วครับ ตอนนี้ โนวาสแต็กแท็กครับผมหืมไอ้ยะ ก็ยังดีที่มันม่วง เออว่ะสวยอยู่ เฮ้ย ดีดีดี มาดูค่าก่อนเท่าไหร่ นี่กล่องเดียว เปิดแค่กล่องเดียวพอแล้ว ไม่มีตังค์ <laughs> ตังค์หมด ดูนี้เท่าไหร่ มันดูราคาไงว่า เจ็ดสิบห้าบาทเหรอ อืมก็ไม่เท่ากับ คือกูซื้อมาประมาณแปดสิบเก้าได้มาเจ็ดสิบห้า โอเค ไม่ถูก ไม่ ไม่ดีเลย ช่างแม่งครับ ใช้แม่ง แต่อันนี้ทั้งสองทีม โอเค เรียบร้อย โอเค ผมจะใช้นี่แหละโนวาสแท็ก ซื้อมาผมจะใช้นะครับ ไม่ได้ซื้อมาขาย คือจะซื้อถึงจะได้ของดีของอะไร ผมก็ใช้หมดแหละ เออ คือไม่ ไม่ ไม่เน้นขายครับ เน้นใช้นะผม